ดูเคส ดูนี่ เทียบกับฝ่ามือใหญ่ๆนี่ นู่นน่ะ เต็มขอนเลย มันเถ่า บ่ได้เอามีดมา <laughs> เฮ้ย เต็มขอนเลยแม่อุ้ย
ถ่ายรูปออกกันน้องพักออกกัน
อือหือย่างหลายเลยเด้มาเบิ่งฟัง
ก็ดีเลย เอาไปชิด
ป๊าด คือแบบอื้อหือ เบิ่งนี่ เบิ่งขอนนี่ เฮ็ดจั่งซี้เลยนี่เอานี่
เออเอาเอียงเอียงทางเอา หน่อยมันจะปูใช่ อุ้ยทางนี้สวยทางนี้อ่อนพอดีเลย
อือฮะ เนี่ยขึ้นเต็มขอนเลย นี่